เรื่องของกฎหมายนะครับ มีข้อที่พึงสำเนียกอยู่สองลักษณะ ลักษณะที่หนึ่งกฎหมายที่เป็นเหมือนอาหาร กับลักษณะที่สองกฎหมายที่เป็นเหมือนลมหายใจ แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ กฎหมายที่เป็นเหมือนอาหารนั้นหมายความว่าอาหารสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามความต้องการของผู้บริโภคชั้นใด กฎหมายก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามความต้องการของสังคมชั้นนั้นเช่นเดียวกัน เราจึงมีรัฐธรรมนูญเกิดขึ้นมาหลายฉบับ แต่ละยุคแต่ละสมัยจนถึงปัจจุบันเปลี่ยนแปลงได้ นี่เป็นเพราะเหมือนอาหาร แต่กฎหมายบางมาตราหลายมาตราเป็นเหมือนลมหายใจ เป็นลมหายใจของชาติของประชาชนของแผ่นดิน เปลี่ยนแปลงไม่ได้ เพราะเป็นเหมือนลมหายใจ ถ้าเปลี่ยนลมหายใจชีวิตก็เป็นไปได้ยาก เปลี่ยนลมหายใจชีวิตก็หมดไป ฉันใด กฎหมายบางข้อบางมาตรา ก็เป็นเหมือนลมหายใจฉันนั้นเช่นเดียวกัน อย่างเช่น ยกเลิกกฎหมายเกี่ยวกับครูอาจารย์สถานศึกษาไม่ให้มีอะไรจะเกิดขึ้น ยกเลิกกฎหมายที่เกี่ยวข้องกันกับหมอพยาบาล การรักษาไม่ให้มี ยกเลิกกฎหมายที่เกี่ยวข้องกันกับตำรวจ ยกเลิกกฎหมายทหาร ยกเลิกกฎหมายไม่อุปถัมภ์ค้ำจุนค้ำชูศาสนา อะไรจะเกิดขึ้น จึงมีคำถามแล้วก็มีคำตอบอยู่ในตัวเองไม่ต้องอธิบายความกัน มีครูมีอาจารย์ไว้ทำไม มีหมอมีพยาบาลไว้ทำไม มีตำรวจไว้ทำไม มีทหารไว้ทำไม มีพระมีศาสนาไว้ทำไม ก็ไม่ต้องอธิบายความกัน เพราะคำตอบอยู่ในตัวครับ เหมือนลมหายใจของชาติของประชาชน ดังนั้นก็เหมือนกับเรามีร่มนะครับ ร่มไม้เย็นพักผ่อนหายร้อนอาจ ร่มเงาญาติเย็นสบายหายเงียบเหงา ร่มพ่อแม่เย็นสุขทุกบางเบา เกิดร่มเกล้าเคล้าคลุกอยู่ทุกยาม ร่มครู ร่มอาจารย์กันความเขลาเกิดชาวกล้า ร่มพระราชากันศัตรูให้รู้ขาม ร่มพระพุทธกันร้อนผ่อนลุกลาม ให้โลกสามเย็นชื่นกว่าอื่นใด มีคำตอบอยู่ในตัว ดังนั้นกฎหมายที่เป็นเหมือนลมหายใจเปลี่ยนไม่ได้ ถ้าเปลี่ยนแล้วชีวิตเปลี่ยน เช่นกฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองก็เช่นเดียวกันนะครับ เพราะเป็นลมหายใจของชาติ ของศาสนา ของสถาบันพระมหากษัตริย์ และเป็นความมั่นคงของพวกเรานะครับ